ด้านหน้านะครับก็จะได้ระบบความปลอดภัยก่อนการชนนะครับ ช่วยแจ้งเตือนเราช่วยเบรกให้นะครับ safe ในเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองนะครับล้อแม็กแบบนี้นะครับสปอร์ตมาก ไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับท่านผู้ชมแบบนี้เขาจะเป็นไฟวิ่งนะ Blind Spot ก็คือเตือนขณะเปลี่ยนเลนนะครับ มีรถสวนมานะครับ ระบบก็จะแจ้งเตือนที่กระจกมองข้างทั้งซ้ายทั้งขวานะ ถ้าเกิดว่านะครับไฟเบรกอยู่ด้านบนเนาะพอเราติด sport bar เข้าไปมันจะบัง แต่ว่าถ้าอยู่ด้านล่างแบบนี้มันก็จะไม่บังนะครับ ครับสวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่านท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โตโยต้าดีลักซ์อุบลราชธานีนะครับ ฝั่งทางวารินนะ วันนี้นะครับก็มีรถใหม่นะครับขึ้นมาโชว์นะครับ เป็นรุ่น Rocco สีเมทัลลิกนะครับ สีเขียวนั่นเองหล่อมากนะครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับมีอะไรน่าสนใจนะครับ เราไปดูตัวรถพร้อมกัน ไป รถคันนี้นะครับคือ Toyota Hilux Revo นะครับ 2.4 รุ่น Rocco นะครับ เกียร์ออโต้นะ ราคาค่าตัวนะครับ รวมอุปกรณ์ตกแต่งอยู่ที่ 1,136,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นสีขาวมุกนะครับ ราคาก็จะเพิ่มขึ้น 10,000 บาทนั่นเองนะ หล่อมากนะครับท่านผู้ชม รถรุ่นนี้นะครับ ได้อะไรบ้างนะครับ มีอะไรน่าสนใจเนาะเรามาดูกันนะครับท่านผู้ชม นี่กระจังหน้าหน้าหล่อแบบนี้นะครับ เอกลักษณ์ของ Rocco เลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชม นี่ คิ้วนะครับโครเมียมอยู่ด้านบนแล้วก็โลโก้นะครับ เคลือบแผ่นอะคริลิกเคลือบแบบนี้นะครับกล้องรอบคันนะ คันนี้เป็นออปชั่นขั้นสูงนะครับกล้องรอบคันตะแกรงนะครับ แถวตรงด้านในนะครับ ก็จะมีอินเตอร์คูลเลอร์แข้งหน้านะครับ สีเทาเมทัลลิกนะครับ นี่ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติมนะ มาจากโรงงานเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ช่วงล่างมาดูกันนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะได้ระบบความปลอดภัยก่อนการชนนะครับ ช่วยแจ้งเตือนเราช่วยเบรกให้นะครับ safe ในเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองนะครับ และก็ระบบนะครับ ควบคุมรถให้อยู่ในเลนเนาะแล้วก็ดึงกลับเข้าอัตโนมัตินะครับท่านผู้ชม นี่เป็นออปชั่นขั้นสูงนะ ในส่วนของไฟหน้านะครับ เป็นแบบ bi-beam LED นะครับท่านผู้ชม ไฟต่ำไฟสูงในหลอดนี้โคม LED นะครับ ก็จะรวมแสงได้ดีส่องสว่างได้ไกลนะครับ มองเห็นได้ชัดเจน ไฟ Daytime Running Light นะครับ เป็นแบบ LED เช่นเดียวกัน คมชัดมากนะครับ ขับเป็นตอนกลางวันนะ ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบ LED เช่นเดียวกัน ท่านผู้ชม ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ก็เป็นแบบ LED อยู่แล้วเบ้าเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ คิ้วซุ้มล้อนะครับ เป็นสีเทาเข้ม ตัวนี้นะครับก็เป็นเทาเมทัลลิกนะครับ ตัดกันเนาะ เป็นเอกลักษณ์ของทาง Rocco เลยนะครับ หล่อมากนะครับท่านผู้ชม นี่ รุ่นนี้นะครับก็จะมาในยาง all terrain นะ นี่เป็นยางดันลอปนะครับท่านผู้ชม เท่าไหร่เอ่ยมาดูกันนะครับ ดูพร้อมกันเลยเนาะ ขนาดยางนะครับอยู่ที่ 265/60 R18 นะครับ 110 รหัส H นะครับท่านผู้ชม ก็คือน้ำหนักและความเร็วนะครับที่เขาทนได้นะครับท่านผู้ชม ล้อแม็กแบบนี้นะครับสปอร์ตมากปัดเงามาเลยนะครับท่านผู้ชม ล้อหน้านะครับเป็นดิสเบรกคาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่นะครับ พร้อมที่ระบายความร้อนนี่ ระบบการสั่นสะเทือนนะครับ เป็นแบบอิสระปีกนกคู่ คอยสปริงนะครับ และเหล็กกันโคลงนะ เหล็กกันโคลงนะครับ ก็จะทำให้รถมีเสถียรภาพในการทรงตัว ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ ก็ สีเหมือน คิ้วซุ้มล้อนะครับท่านผู้ชมเทาเข้มนะ แล้วก็กล้องรอบคันเนาะ ไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับท่านผู้ชมแบบนี้เขาจะเป็นไฟวิ่งนะ พับไฟฟ้าเก็บด้วยไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ให้รักอยู่ตรงกลาง บันไดข้างนะครับ ถูกติดตั้งจากโรงงานนะครับ สีเทาเข้มหรือเปล่านะครับ ก็เหมือนดำด้านนะครับท่านผู้ชมนี่ดูแข็งแกร่งมาก ขึ้นลงได้ง่ายนะครับ ระบบกุญแจก็เป็น smart keyless นะครับท่านผู้ชมนี่ เสา A เสา B นะครับ เป็นสีดำด้าน มีให้อยู่แล้วนะครับ ระบบความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ Blind Spot นะครับกับ RCTA เนาะ Blind Spot ก็คือเตือนขณะเปลี่ยนเลนนะครับ มีรถสวนมานะครับ ระบบก็จะแจ้งเตือนที่กระจกมองข้างทั้งซ้ายทั้งขวานะ แล้วก็ RCTA นะครับ Rear Cross Traffic Alert นะครับ เตือนจุดอับสายตานะครับ ขณะถอยออกจากซองเนาะ หรือว่าถอยออกจากช่องจอดนะครับท่านผู้ชม ก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ในตอนถอยหลังเนาะ มาดูรอบคันกันนะครับ sport bar steering bar นะครับ ถูกติดตั้งมาจากโรงงานนี่ ตัวนี้ก็เป็นสีเทาเข้ม แล้วก็เทาเมทัลลิกนะครับ ตรงนี้ ตัดกันเนาะท่านผู้ชม นี่มาดูกัน สติกเกอร์ Rocco นะครับ อยู่ด้านหลัง เป็นแบบนี้นะครับ กันชนท้ายแบบ2 step ถูกติดตั้งมาจากโรงงาน เซ็นเซอร์รอบคันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้านบนเป็น สีดำด้าน ในส่วนของไฟเบรกนะครับ ตัวนี้เนาะ เป็นแบบ LED แบบ Light Guiding นะครับท่านผู้ชม คมชัดมองเห็นได้ชัดเจนนะครับกลางค่ำกลางคืน เพิ่มความปลอดภัยนะครับ ในการใช้รถในตอนกลางคืนเนาะเพราะว่ามันเห็นเด่นชัด ไฟเบรกนะครับแบบ LED เช่นเดียวกันนะครับ อยู่ฝาท้ายตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่านะครับไฟเบรกอยู่ด้านบนเนาะพอเราติด sport bar เข้าไปมันจะบัง แต่ว่าถ้าอยู่ด้านล่างแบบนี้มันก็จะไม่บังนะครับ และก็นะครับไม่ต้องกังวลใจนะครับ ตอนรถเก่าว่าน้ำมันจะรั่วลงไปในห้องโดยสารนะ กล้องรอบคันนะครับ ด้านหลังก็มีกล้องให้ ตัวนี้นะครับจะเป็นสีดำด้านเนาะ มือจับนะครับ ก็ทำให้รถนะครับ มีความสปอร์ตโดยทีเดียว นี่ มาดูนะครับในระบบการสั่นสะเทือนด้านหลังกันหน่อยเนาะท่านผู้ชม เป็นชุดแหนบ3แผ่นซ้อนอยู่เหนือเพลาแบบนี้นะครับ แล้วก็โช้คอัพรุ่นนี้นะครับก็ยังไม่ได้ระบบ auto limited slip นะครับท่านผู้ชมจะได้เฉพาะในส่วนรุ่น 2.8 นะครับ Rocco นี่มาดูรอบคันกันเนาะท่านผู้ชม สีเขียว สีเมทัลลิกนะครับท่านผู้ชม นี่ค่ำแล้วนะครับ กล้องผมอาจจะไม่เหมือนสีจริงเท่าไหร่ แต่ว่าสวยมากนะครับบอกเลยทีเดียวเนาะมาดูนะครับในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหน้ากันหน่อยเนาะท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับจะเป็นหนังสีดำด้ายสีเทานะครับท่านผู้ชมนี่ วัสดุแบบ soft touch ตัวนี้จะเหมือนไรไม้นะ ตัวนี้เป็นยูเรเทนอยู่เนาะท่านผู้ชม นี่กระจกก็เป็นแบบนี้นะครับ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับท่านผู้ชม ที่วางแก้วน้ำลำโพงนะครับ ดอกใหญ่เลยเนาะ scuff plate นะครับ เป็นสีดำด้านเนาะเป็นยูเรเทนอยู่เบาะปรับไฟฟ้านะครับท่านผู้ชม นี่แบบนี้เบาะหนังสีดำนะครับท่านผู้ชม เพดานก็เป็นสีดำนะ นี่มาดูกัน นี่ กระจกแบบตัดแสงนะครับท่านผู้ชม พวงมาลัยนะครับ นี่มาดูเลยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ3ก้านสปอร์ต นี่ตัวนี้จะเป็นสีดำเงา เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม cruise control นะครับ ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ มีให้ เพราะว่าผมดูในโบรชัวร์มานะ แล้วก็เตือนออกนอกเลนแล้วก็ดึงกลับเนาะมีให้ จอ MID นะครับเป็นแบบนี้ นี่แบบสะท้อนแสงอยู่เนาะท่านผู้ชม ในส่วนของจอกลางนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้นะครับ แอร์อัตโนมัตินะครับ รุ่นนี้ที่วางแก้วน้ำนะครับ มีให้อยู่แล้ว2ตำแหน่งนะ ก็มันมีตั้งแต่ตัว Entry อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม นี่เกียร์ออโต้6 สปีดนะครับ Eco Mode Power Mode นะครับ มีให้ประหยัดน้ำมันแล้วก็สมรรถนะเครื่องยนต์เต็มที่สุดเนาะมีให้แน่ช่องนะครับ แล้วก็ที่พักแขนเนาะมีให้ นี่ สวยงามเนาะก็ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่สนใจอยากได้Roccoไปขับเท่ๆก็ติดต่อบ่าวธงเมืองศรีได้นะครับ ยินดีรับใช้บริการนะ ในส่วนของด้านหลังนะครับท่านผู้ชมนี่ เข็มขัดนิรภัยนะครับ มีมาให้ทุกตำแหน่งหมอนวางศีรษะมีมาให้ทุกตำแหน่งนะครับ เส้นแดงๆคือไฟฟ้าด้านหลังเนาะนี่ มีมาให้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนี้วางแก้วน้ำด้วย2ตำแหน่งนะครับแอร์ตอนหลังนะครับ มีให้นี่ มีให้นะครับแอร์ตหนังก็เสียบ USB เป็น Type C หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแบบนี้นะ iPhone ได้เลยเนาะ แล้วก็ตะขอนะครับมีให้ A-back นะครับมีให้7ตำแหน่งนะรวม ม่านนิรภัยด้วย นี่ เราจับแข็งแรงมากนะครับขึ้นลงได้ง่าย เนาะ ก็ประมาณนี้ครับผม มาดูนะครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับท่านผู้ชมนี่ รถคันนี้นะครับมาในเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตร Double Overhead Camshaft แถวเรียง 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ VN Turbo และ Intercooler นะครับก็อยู่หน้าหม้อน้ำนะครับตรงนี้นะนี่ก็ขาวนี่เลยนะครับ ส่วน VN Turbo นะครับจะอยู่ตรงนี้นะนี่ ตัวนี้นะครับจะเป็นระดับน้ำหม้อน้ำ low กับ full นะครับแล้วก็น้ำมันเบรกก็มี min กับ max บอกนะครับปั๊ม ABS กรองอากาศนะครับตรงนี้นี่ รถคันนี้นะครับให้แรงม้าสูงสุด150แรงม้านะครับที่ 3,400 รอบต่อนาทีและให้แรงบิดสูงสุดนะครับ400 นิวตันเมตรนะครับที่ 1,600 รอบลากยาวแบบ flat torque นะครับถึง 2,000 รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดเยอะแบบนี้แน่นอนนะครับออกตัวได้ดีแน่นอนบรรทุกของก็กำลังเครื่องยนต์ไม่ตกนะเพราะว่าแรงบิดมันเยอะนะครับท่านผู้ชม แบตเตอรี่นะครับตรงนี้ ด้านบนนะครับก็จะมีฉนวนกันความร้อนและก็ลูกยางกันกระแทกนะครับในฝากระโปรงนะ ระบบฉีดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับโตโยต้านะครับจะเป็นแบบ IR นะครับก็คือฉีดน้ำมันเป็นฝอยละอองแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ คันนี้นะครับอัตราสิ้นเปลืองของเกียร์ออโต้เนาะจะอยู่ที่ 13.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2004 นะ สีเขียวนะครับก็ถือว่าหล่อมากนะครับเป็นสีเมทัลลิกนะ ท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีได้เลยนะครับตามช่องทางใต้ลิงก์นี้ผมยินดีรับใช้บริการสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคลิปนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ